อ่ะสามวิธีนะวันนี้สามวิธี ที่จะสร้างธุรกิจให้ท่านเติบโต ที่จะได้มาให้เรื่องของการออกมาไลฟ์สดท่านออกมา หน้ากล้อง ให้ประสบความสำเร็จเนาะมีสามวิธีนะสาม mindset สามวิธีการนะ คือสามชออ่าสามชอสามชอนี้ชอนี้เอาไปใช้เรื่องของอ่าไปประกอบธุรกิจก็ได้เออได้ได้หลายอย่างชอ การที่เราจะมี ผู้ติดตาม หรือหรือมีฐานแฟนเยอะๆมันมีสามชอ นะเอาไปใช้ได้เลย ผมก็เคยเป็นไลฟ์แบบไลฟ์หนแล้วเรื่องนี้นะแต่ว่าไลฟ์แบบเอาไปแทรกตอนนี้จะมาเจาะละเอียดเลย เพราะเรารู้อยู่ว่าเรามาในเรื่องของออนไลน์นะธุรกิจออนไลน์นะสิ่งที่สำคัญคือ วัตถุดิบ อันนี้ต้องบอกว่าพูดกันตรงๆนะวัตถุดิบก็คืออะไร จำนวนคนจริงไม่จริง เออจำนวนคนจำนวนผู้ติดตามอย่างพี่จุกนี่ก็เกือบหมื่นแล้วเนาะพี่จุกนี่เกือบหมื่นแล้วเออพี่จุกได้เอาไปเอามาใช้อะไรได้มั่งนะพี่จุก <laughs> เกือบหมื่นพี่จุกเนาะแล้วก็ไม่ว่าโค้ชไมค์ก็กำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะทีนี้ จำนวนผู้ติดตามอ่ะ เออที่เราตามเรามาหรือว่าเราไปตามเขาเขาตามมาเนี่ย มันเป็นตัวชี้วัดเนาะว่าเราธุรกิจเราจะไปแบบไหนนะสามารถเอามาเอามาเรื่องของการเอามาต่อยอดได้ไหมผู้ติดตามเราเอามาต่อยอดได้ไหมนะสำคัญนะเออนะเราเรามาปั้นช่องเราเป็นแบบไหนเนี่ยสำคัญนะเนี่ย มันเป็นเรื่องของ กระดุมเม็ดแรกเลยเนาะอันนี้เป็นเรื่องของกระดุมเม็ดแรกเลยเออการที่เราปั้นช่องมาอะไรเงี้ย เพราะนั้นท่านที่อยู่นอกห้องเนี่ยห้องสำคัญนะนี่กระดุมเม็ดแรกเลย เอ่อที่จะเข้ามาสู่เรื่องของสามชอเนาะชอแรกคือเขาว่าชอบเอ่อทำยังไงให้คนชอบเนาะ มีไหมออกมาเอาว่าหน้ากล้องกัน ทำยังไงให้คนชอบต้องทักทายว่าอ่าชอแรกก่อน ก่อนที่เราจะมี คนจะดูคนชอบเรา คนที่จะชอบเรา ชื่นชมเราเนาะใช่ไหมเอออย่างคนที่จะมาชื่นชมเราเราต้องเริ่มต้นยังไงก่อนสำคัญนะ ไอ้ตัวนี้หนึ่งนะ หนึ่งเนาะสองคือพาดหัว หนึ่งโปรไฟล์เราตรงเนี้ยเราทำอะไร เป็นที่น่าสนมันเป็นตัวบ่งบอกว่า เราอะทำอะไร เออก็คือใคร เราคือใครเราทำอะไรมันเห็นเลยมันไบโอมบอกประวัติไงเราคือนี้แล้วตัวนี้คือนี้ แล้วจะมีกลุ่มเป้าหมายมาดูเราอ๋อเรา iMoL สอนธุรกิจออนไลน์สอน เรื่องของ mindset ผู้ประกอบการ ประวัติก็มีอยู่เนี่ยนี่คือสิ่งที่ เป็นที่จะคัดกรองผู้จะมาชอบท่าน กระดุมเม็ดนี้นะอันที่สอง เวลามาออกมาไลฟ์อ่ะมันก็มีมีพาดหัวเนาะเราก็ใส่อยู่แล้วพาดหัว อย่างเงี้ยผมใส่ว่าสาม สามวิธีการใน สร้างให้ธุรกิจเติบโต คนก็จะมาดูว่าเออมันนี่มีเนื้อเนื้อเรื่องของสาม วิธีในการสร้างธุรกิจให้เติบโต คนที่เขาสนใจเขาจะมาดู มาดูเขาจะดูตัวนี้ก่อนข้อหนึ่งข้อสองสองคือดูไม่แรกละอันที่สามคืออะไร ตัวเรานี่แหละ เออ บางทีดูอันนี้อ่าชอบแล้วอย่ามาดูอย่าอย่ามาฟังเนื้อหา ว่าเราเออคนนี้เป็นงี้นะอ่าอย่าดูว่าเนื้อหาวันนี้คือเรื่องของสามชอเออ เขาสนใจเขาสนใจปุ๊บเขามาดูเราอีกเออดูเออหน้าตาหน้าตาวันนี้เออผู้จัดเป็นไงมั่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสไหมอ่าน่าดูไหมน่าฟังไหมเห็นไหมฮะ สำคัญมันเป็นเรื่องของตัวตนเราเนาะตัวตนเรานะอ่า นี่มีคนชอบละ ชอบยังไงเออจะชอบคือทำไงให้เขาชอบอ่ะสำคัญมากเนาะเรื่องนี้สำคัญมากมันเป็นศิลปะเนาะ อืมศิลปะพร้อมกับเรื่องของเนื้อหาด้วย มันอยู่อยู่ด้วยกัน เออก็มาอย่างเงี้ยออกมาแล้วกล้องทำไงดี สำคัญนะชอแรกนี่ชอบไปก่อน ให้เขาชอบชอบยังไงดีนะ แล้วเราก็มีคลิปเราอืมแล้วทำคลิปคลิปก็เหมือนกัน คลิปก็เราต้องมีเรื่องของพาดหัว ให้คนชอบอ่ะเออพาดหัวยังไงให้คนมันโดนอ่ะ ก่อนจะนี้ก็เขาต้องพาดหัวให้โดนสามวินาทีแรกสามวินี่จะสำคัญเลย คนจะแม้มันจะไถอ่ะ ไถเลื่อนเลยไม่ดูเขาจะดูที่สามวิแรกคือตอนที่พาดหัวแล้ว คำที่พาดหัวคำแบบให้คนแบบ หยุดนิ้วอ่ะ เออหยุดนิ้วคนดูอ่ะใช่ไหมฮะเออเลื่อนดูในฟีดเราอ่ะพอเรามีมีโพสต์ออกไปปุ๊บเนี่ยเขาเห็นปุ๊บ เขาจะทำยังไงให้เขาหยุดนิ้วหยุดนิ้วเขาได้ห้าม อย่าอย่างเงี้ยเออหยุด เออเนี่ย ระวังเงี้ยคนเขาจะกลัวมันจะเป็น ภาษาที่ภาษาออกทางทางเนกาทีฟเนาะทางทางลบนิดหนึ่ง มันเหมือนกับพาดข่าว หนังสือพิมพ์อ่ะเห็นไหมเวลาพาดข่าวหนังสือพิมพ์อ่ะเออมันต้องแบบหยุดให้คนดูอ่ะอยากจะซื้อหนังสือเล่มเนี้ยเนี่ยสำคัญพอมันหยุดปุ๊บ พอหยุดปุ๊บต่อไปเป็นไงเป็น story เป็นเรื่องราวละเป็น content ละ content คืออะไรน่าสนใจไหมเอออย่างเงี้ยวันนี้ผมพูดเรื่องของสามชอ สำคัญให้คนชอบชอบไหมสามชอนี่อยากอยากได้ฟังไหมนี่สามชอสำคัญคือเรื่องของหน้าตาเนาะรูปร่างหน้าตาเนาะแต่งแต่งตัวการพูดจาการอะไรทุกอย่างการโหลดทักทายสำคัญเนาะให้เกิดความชอบเปิดใจอ่ะเปิดใจคนดูวันนี้อ่ะ มันเป็นเหมือนกับการเปิดใจเนาะเปิดใจเออช่วงนี้เข้ามาเอออย่างท่านที่เข้ามาหลายๆคนนะที่อยู่นอกห้องแล้วแต่อยู่ห้องเขาก็ดูไงนอกห้องก็ดูเยอะเออสี่ห้าร้อยท่านดู เดี๋ยวเขาดูกันถ้าเขาสนใจเขาจะวิ่งเขาก็เข้ามาอืมปัญหาเนาะปัญหาคือยิ้มไว้ก่อนโค้ชบอกว่าให้ยิ้มไว้ก่อน ให้คนชอบ สิ่งที่เขาชอบคือยิ้มอ่ะผมก็จะเปิดอีกช่องหนึ่งเป็นใส่เสื้อสีขาวเนาะ จะเป็นแนวเรื่องของอ่าเรื่องของอ่า ความรู้เรื่องเกี่ยวกับร่างกายเรา ผมจะจะ สอนในเรื่องของร่างกาย เพราะว่าผมได้ความรู้เรื่องนี้เยอะเลยคือมีใจความรักความเป็นหมออ่ะ แต่ก่อนนี่ผมตอนทดสอบเข้าเรียนมหาลัยเลือกหมออันดับหนึ่งนะแพทย์นะอันดับสองคือทันตแพทย์ อันดับสามคือวิศวะ แต่ปรากฏว่าไม่ติดหมอ <laughs> ไม่ติดสองสองสองหมอแล้วมาได้เรื่องของวิศวะและมีความ ผูกพันอ่ะเอออยากมีความชอบมากเลยเรื่องของร่างกายเราเนี่ยผมชอบมากเลยเรื่องของ เนื้อผิวหนังเรามีกี่ชั้นหรือมันดูแลยังไงแล้วก็ระบบป้องกัน เอ่อเรื่องแป้งน้ำตาลมันอันตรายต่อร่างกายทำไมถึงอันตรายไงนะทำไมไขมันมันถึงไม่อันตรายปรากฏว่าแป้งน้ำตาลมันอันตรายกว่าที่เรากินกินเข้าไปแล้วตับไตหัวใจลำไส้ผมชอบมากเลยชอบเรื่องนี้อ่ะ ก็เลยอยากเอาไปเอาไปเอาไปสอนในในเสื้อสีขาวอ่ะเนาะจะชื่อว่า ช่อง ไอ ซี ไอ ซี เนาะอันนี้เป็น iMoL iMoL ก็สอนเรื่องของการเรื่องของธุรกิจผู้ประกอบการเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะหายกันสงสัยยัง มีทั้งสองชื่อนะเพราะว่าการจะมาทำธุรกิจออนไลน์ มันเหมือนกับเรามีแบรนด์อ่ะ เหมือนผมมีผมจะขายน้ำมันอ่ะเหมือนปตทนะก็ต้องทำพวกน้ำมัน ขายน้ำมัน เออจะมาขายรถไม่ได้นะถ้าจะขายรถก็ต้องเปิดอีกช่องหนึ่ง เออมันมันตลาดคนละอย่างกันเห็นไหมเราต้องมองถึงอนาคตว่าตลาดเราจะเป็นแบบไหนตลาดเกี่ยวกับด้านไหนเออฮะอันนั้นเป็นตลาดเรื่องของการกิน การกินก็อยู่อีกอีกช่องหนึ่ง อ่าตลาดนี่คือตลาดของความรู้เรื่องของธุรกิจ อ่ามันไม่เหมือนกันไงก็เลยต้องแยกช่องเพราะฉะนั้น คำว่าโปรไฟล์กับไบโออ่ะ มันเวลาท่านทำอ่ะ ให้แยกเลยให้แยกว่าเป็นหมวดหมู่อ่ะ นะเวลาการนำส่งของ TikTok เขาจะได้นำส่งที่ดี